นะครับมาซ่อมพัดลมครับอาการนี้ครับ ล้มทั้งยืนนะครับพัดลมล้มทั้งยืนนะครับ นะ เรามาลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ เพราะล้มมานะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บสายเก็บรายละเอียดก่อนนะครับแล้วมาลองว่ามันใช้ได้ไหม เรามาดูกันนะครับ ครับสำหรับตรงนี้นะครับเราต้องยึดด้วยนะครับ cable tie อย่างดีนะครับเพื่อไม่ให้นะครับ ขดทองแดงเคลื่อนไหวนะฮะล็อกแล้วนะครับเราต้องล็อกแล้วนะพอล็อกแล้วเสร็จนะครับให้อยู่ พอประมาณนะครับเราก็เลยคันน็อตออกนะครับ จากฝานะครับยึดบล็อก ฝาครอบของพัดลมนะครับตัวชุดมอเตอร์นะครับออกนะครับเพื่อที่จะมาจัดสายใหม่นะครับ จัดสายใหม่ให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีสวยงามนะครับผม เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ ต้องเก็บรายละเอียดให้ดีก่อนนะครับผม ครับประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเรามาลองดูกันเลยนะครับผม ปรากฏว่าใช้ได้นะครับผมนะครับนี่ระดับหนึ่งนะครับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ระดับสองนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ นะครับระดับหนึ่งก็ใช้ได้นะครับ ครบทุกระดับเลยนะครับสรุปก็คือพัดลมตัวนี้นะครับ ล้มนะครับล้มทั้งยืนนะครับ เขาเรียกว่าการ คอพับนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบประกอบกันอีกให้มันเสร็จเลยนะครับผม ครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ตัวเดิมนะครับมันหักนะครับผมก็เลยใช้วิธีการนะครับ แปลงใส่นะครับ แปลงใส่เลยนะครับแบบนี้นะครับใช้น็อตยึด ขันอย่างดี ดูสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ปกติเพราะว่าล้มไปตัวนี้หัก เดือยพวกนี้มันหักออกหมดเลยนะครับผม มันหักออกหมดเลยนะครับตัวนี้มันหักออกหมดเลย ผมก็เลยใช้ลวดยึดเลยนะครับแบบนี้นะครับ แน่นนะครับแล้วมากดใส่ดูนะครับ ปรากฏว่าโอเคครับใช้ได้แล้วใส่ได้เหมือนเดิมเร็วด้วยนะครับผมเดี๋ยวประกอบกันครับผมสมบูรณ์ ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพัดลม ใช้ได้ปกตินะครับผม โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับที่รับชม